ใส่ไข่ ยังนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนาๆนะครับ วันนี้ก็ พามาชมนะครับ กล้องนะครับ มองกลางคืนนะครับ ซื้อมาก็ราคา ไม่แพงนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ โดน อะไรนะ กาวตราช้างนะครับ เพราะว่าทำท้าขาติดนะครับ มันหลวมหน่อยครับ ก็จะมีปุ่มปิดเปิดนะครับ นี่ก็เมนูครับ ตัวนี้ก็ เลื่อนขึ้นครับเลื่อนลงนะครับ นี่ถ่ายภาพครับ ตัวนี้ก็ปรับ ความคมชัดนะครับ ก็มีอุปกรณ์ แถมมาให้นะครับ ราคาไม่แพงครับตัวนี้ครับ สายชาร์จนะครับ แถมแต่สายนะครับไอตัวเสียบ กับไฟไม่ได้แถมมาครับ นี่หาใส่เอาครับ ก็จะมีถุงใส่ครับ ถุงผ้าใส่ครับ กล้องนะครับ แค่นั้นครับไม่มีอะไรครับ ก็มีแค่นี้ครับของติดมาครับ เดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูครับ ขึ้นมาแล้วครับ หมุนหน่อยครับ มันใกล้ก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องมองไกลๆนะครับ มองไกลๆจะเห็นหน่อยครับ เดี๋ยวปรับก่อนครับ พอเห็นไหมครับ นี่ครับปรับ ก็เริ่มชัดมานะครับ หมุนข้างหน้านะครับ เห็นพื้นชัดหน่อยครับ เดี๋ยวโหมดกลางคืนครับ กดตัวนี้นะครับ นี่ครับ จะไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องหาปรับเอาครับ ครับ เห็นหน่อยนะครับ พอเห็นไหมครับ ถ้าจะเอา ตัวอะไรนะครับ จุดครับ กากบาทครับ ก็มีครับ กดค้างไว้ครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายดูข้างนอกนะครับ นี่นะครับ โหมดกลางคืนครับ แต่ถ่ายกลางวันครับ ก็ มันเป็นแสงแสงอาทิตย์นะครับ ส่องมาครับ พอเห็นครับ เดี๋ยวจะกดธรรมดาครับ มาแล้วครับ โหมดธรรมดาครับ เดี๋ยวปรับกล้องหน่อยครับ ปรับความคมชัดนะครับ ครับ ก็พอชัดอยู่นะครับ เพราะว่ามัน ติดกล้องครับ แต่ที่จริงก็ชัดกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายกลางคืนให้ดูครับ